น้องแมวเหมียวนั่งเล่นนอนเล่นกันตรงนี้ โอ้ นั่งเล่นนอนเล่นกันตรงนี้ สุขสบายดีกันนะจ๊ะ บนนี้ก็มีใครเนี่ย ทองเล็ก ทองเล็กนอนตรงนี้ <laughs> ทองเล็กนอนตรงนี้ บนนั้นก็มี บนนี้ก็มา มีใครกันบ้างเนี่ย เยอะแยะเลย เพชรดำน้อย เพชรดำใหญ่ บุญทวี บุญส่ง สำริด บุญชิด บุญชัย พรทองแดง บุญชู บุญชูเล่นอยู่กับพี่พรทองแดงตรงนี้เหรอ เล่นกันสนุกสุขใจ เหมียวเหมียวน้อยใหญ่ เด็กวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง เล่นก็มี <laughs> พักผ่อนก็มี ตามสบายตามอัธยาศัย โอ้ย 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 พี่พรทองแดง เล่นกับน้องดีจัง เล่นกับน้องดีจังเลย น่ารักจังเลย พี่พรทองแดงเล่นได้กับทุกๆ เหมียว น่ารักจังเลย มากันใหญ่แล้ว มาเล่นกันใหญ่ <coughs> เล่นกันสนุกสุขสบายใจ เหมียวเหมียววัดโป่งชัยรุ่นนี้กำลังเล่น กำลังกิน กำลังซน มากันหลากหลาย เพลิดเพลินจำเริญใจ ส่วนเหมียวรุ่นใหญ่ก็หลับไปหมดแล้ว <laughs> เอ้ย กอดรัดฟัดเหวี่ยง กอดรัดฟัดเหวี่ยง บุญชูเล่นกับบุญชอบ บุญชู บุญชอบ บุญชิด บุญชัย บุญทวี น้องทอง ทองหางมน พี่พรทองแดง ครับ สำหรับคลิปนี้นำภาพความสุขของน้องๆ เหมียวให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ